สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมุสนานิเร ประธานคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองปอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต2ขอเชิญชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ตามโครงการ CHPHC ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก โดยโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมหลายกิจกรรม ซึ่งจะให้เด็กหญิงกฤษณาแซ่วอง ในฐานะกรรมการกิจกรรมฝ่ายสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกฤษณาแซ่หว่อง เป็นกรรมการฝ่ายสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านคลองปอมได้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์เพื่อให้นักเรียนไทยเลิกใช้ถุงพลาสติกจำนวน 4 กิจกรรม ดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมรณรงค์ให้นักเรียนใช้ถุงผ้า 2. กิจกรรมรณรงค์เพื่อให้นักเรียนใช้แก้วน้ำแทนแก้วพลาสติก ในการรับบริการน้ำดื่ม 3. การคัดแยกขยะ ในการคัดแยกขยะพวกเราแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. ขยะรีไซเคิลมีขวดพลาสติก ขวดแก้ว แก้วพลาสติก แก้วอลูมิเนียม และช้อนสแตนเลสค่ะ 2. ขยะทั่วไปมีเศษกระดาษ กล่องนม ถุงพลาสติก ถุงนม และหลอดดูดค่ะ 3. ขยะย่อยสลายมีเศษพืชและเศษอาหารค่ะ 4. กิจกรรมเลิกใช้ถุงพลาสติกในการห่ออาหารของสหกรณ์ร้านค้า